คุณครูอัมพร รัตนติสร้อย ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ประวัติส่วนตัว คุณครูอัมพร รัตนติสร้อย เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด เป็นบุตรของคุณพ่อสาคร
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาว
รัตนติสร้อย และคุณแม่จันเพ็ญ รัตนติสร้อย มีพี่น้องทั้งหมดสี่คนเป็นบุตรคนที่สาม
ทุกดวงได้เปล่งประกา ย
ภูมิลำเนา
เป็น
บ้านเลขที่แปดห้าสี่ทับหนึ่ง
ดาวด้วยมือของใคร คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้
หมู่ สิบห้า คุ้มวัดป่าหลวง อำเภอเมือง
โดย ไม่หวังสิ่งใด
จังหวัดหนองคายคู่สมรส
ตอบแท
สมรสกับนางสมภารรัตนติสร้อย
น เพียงดาวพบโคจรวิธ
มีบุตรหนึ่งคน
ี
คือนางสาวศิรพัฒน์รัตนติสร้อยประกอบอาชีพเจ้าหน้าที่ธนาคารธกสสาขาโพนพิสัย
ได้เรียนรู้วิธีส่องแสง ก็มีแรง ให้ฝัน ปั้นดินก้อนใหม
จังหวัดหนองคาย ประวัติการศึกษา
่
ระดับอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด
ผู้คอยปั้นดาวให้เป็นดาวดวงที่สดใส
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
ทุ่มเทกายและใจ ด้วยแรงแห่งรัก
จากโรงเรียนยุวบูรณ์บำรุง อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย
โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์
ระดับมศหนึ่ง ถึงมศห้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
ด้วยความรัก
ถึงสองพันห้าร้อยยี่สิบหก
ที่ครูเป็นผู้สร้า
จากโรงเรียนปทุมเทพวิทยาคาร
งสรรค์
อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย
ร้อยใจ รวมความรักมากราบ
ระดับปริญญาตรี พุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบหก
แทบเท้า
ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด
ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจ
จบการศึกษาระดับปริญญาตรี
ครู
จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง
สองมือ ครูที่ทำให้โลกน่าอยู่
สาขาวิชาจิตวิทยาการให้บริการปรึกษา
กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้
แนะแนวการศึกษา ระดับปริญญาโท จบการศึกษาระดับปริญญาโท
ชี วิต
จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี สาขาวิชาการบริหารการศึกษา ประวัติการทำงาน บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรก เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ที่โรงเรียนบ้านนาซาง สปอพรเจริญ สปจหนองคาย ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง วันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
ผู้คอยปั้นดาวให้เป็น
ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู ที่โรงเรียนบ้านต้อน
ดาวดวงที่สุขใส
สปอโพนพิสัยสปจหนองคาย
ทุ่มเทกายและใจ ด้วยแรงแห่งรัก
และได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู
โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์
ที่โรงเรียนชุมชนบ้านปะโค เมื่อวันที่สองตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ
ด้วยความรัก
จนถึงปัจจุบัน
ที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจ ครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต